วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของหนังตาตกนะครับโดยเฉพาะหางตาตกเยอะนะครับจะมีก่อนแล้วก็หลังทำนะครับในการทำผ่าตัดเนี่ยก่อนทำแล้วก็ประเมินกันก่อนว่าคิ้วตกไหมนะครับหรือว่ามีหนังตาตกอย่างเดียวนะครับในกรณีถ้าหากว่ามีคิ้วตกโดยการประเมินว่าในผู้หญิงเนี่ยจะอยู่สูงกว่าขอบกระดูกนะครับอันนี้คือขอบกระดูกคือเห็นส่วนนูนๆถ้าอยู่สูงขอบกระดูกอันนี้ถือว่าคิ้วไม่ตกนะครับแต่ถ้าหากว่าอยู่พอดีหรือว่าอยู่ต่ำกว่าอันนี้ถือว่าคิ้วตกนะครับถ้าคิ้วตกเนี่ยไอ้ต้องไปทำเขาเรียกผ่าตัดยกคิ้วลงแผลตรงนี้แล้วยกคิ้วนะครับ ถัดไปเรามาดูว่าในกรณีถ้าหากว่าคิ้วไม่ตกนะครับแต่ว่ามีปัญหาแบบนี้นะคือหนังตาตกเราทำยังไงได้บ้างถ้ามีหนังตาตกเนี่ยเราเลือกได้สองวิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยเขาเรียกว่าการทำซับบราวน์นะครับการทำซับบราวน์เนี่ยจะเป็นการแก้ปัญหาหางตาตกโดยตรงโดยการที่เราเราจะลงแผล ชิดขอบคิ้วล่างนะครับแล้วเราก็ตัดหนังออกนะฮะโดย รูปจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือคิ้วนะครับอันนี้คือลงแผลปุ๊บนะครับเสร็จปุ๊บเราก็เอาส่วนหนังตรงที่ตกออกเอาไขมันออกนะครับแล้วก็ส่วนหนังที่ไปอยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็จะยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นนะครับโดยการที่เรายกเนี่ยเราก็จะไปเย็บกับเยื่อหุ้มกระดูกด้านล่างมันนะครับไอ้ตรงส่วนนี้จะไม่ทำให้คิ้วข้างบนตกลงมาด้วยนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการถูกแขวนเอาไว้เพื่อให้หนังตาส่วนล่างเนี่ยถูกยกขึ้นนะครับก็จะเป็นคล้ายๆแบบแบบนี้นะครับในการทำเนี่ยมันก็จะมีการเอาไขมันออกไปด้วยบางส่วนนะครับในคนในคนไข้ที่มีไขมันตกเยอะนะครับซึ่งเราจะเลือกทำซับบราวน์เนี่ยในกรณีอย่างที่บอกก็คือหนึ่งมีหางตาตก นะครับอันนี้คือเน้นเลยคือหางตาตกอันที่สองก็คือว่าต้องมีคิ้วนะครับบางคนถ้าคิ้วบางก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีคิ้วหนาหรือว่าเขียนคิ้วอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือเป็นคนที่ชอบชั้นตาเดิมนะครับเหตุผลก็เพราะว่าในการทำซับบราวน์เนี่ยเราจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับที่ชั้นตาเลย นะครับ อีกอันนึงที่เป็นตัวเลือกก็คือว่าถ้าว่ามีหนังตาตกเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะชั้นตาเราเล็กไปนะเราก็สามารถที่จะทำที่ชั้นตาได้นะครับเหมือนที่เราทำกันเป็นประจำก็คือว่าเข้าไปทำชั้นตาแล้วก็ตัดหนังตาที่ตกแล้วก็เอาไขมันออกนะครับเพราะฉะนั้นในการทำซับบราวน์กับการทำหนังตา ตาสองชั้นต่างกันตรงแค่ว่าเราชอบชั้นตาเดิมไหมนะครับถ้าชอบชั้นตาเดิมนะครับทำซับบราวน์เพื่อตัดหนังตาส่วนนี้ออกจะได้เป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับในกรณีที่ชอบชั้นตาสูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับเราจะเข้าไปทำที่ชั้นตาได้นะครับ